เรียนกฎหมายต้องท่องเยอะจริงไหมนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมได้ยินมาเยอะมากๆนะครับหลังจากที่เรียนจบคณะนิติศาสตร์แล้วก็มาทำช่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายเนี่ยมันต้องท่องเยอะเนี่ยจริงไหมนะครับเพราะว่าภาพจำที่เขาเคยเห็นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเห็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนที่จบนิติมาหรือกำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยเห็นภาพจำว่าแบบเดินเปิดหนังสือใหญ่ๆแล้วก็เดินท่องไปท่องมาอะไรเงี้ยจนรู้สึกแบบเหมือนท่องแทบจะเป็นบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยเรียนกฎหมายมันต้องท่องขนาดนั้นจริงไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับก็เอาแบบสั้นๆก่อนแล้วกันนะไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้คือตอบแบบสั้นๆก่อนนะครับว่าไม่ครับไม่ได้ต้องท่องเยอะขนาดนั้นนะแต่ผมจะอธิบายให้ฟังทีหนึ่งครับเพราะว่าอะไรนะและจะอธิบายให้ฟังด้วยว่าเด็กนิติเนี่ยต้องท่องอะไรกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับเด็กนิติต้องท่องอะไรกันนะครับเด็กนิติเนี่ยจะต้องท่องตัวบทกฎหมายนะครับหลักๆเลยนะที่เขาท่องกันนะครับจริงๆบางคนอาจจะมีท่องฎีกาก็อาจจะมีนะแต่ว่าหลักๆที่ท่องก็คือตัวบทกฎหมายนะอันนี้ทุกคนจะต้องท่องอยู่แล้วล่ะเพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ในการไปตอบข้อสอบกฎหมายประมาณนี้ก่อนนะตัวบทกฎหมายก็คือมาตราต่างๆนะครับที่อยู่ในบทบัญญัติของกฎหมายนะครับเหล่านี้เด็กนิติต้องท่องแล้วก็จำให้ได้ว่าเฮ้ยมาตราอะไรแล้วบัญญัติว่าอะไรเพื่ออะไรเพื่อเอาไปใช้ในการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายในตอนที่ไปสอบนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เด็กนิติต้องท่องแต่นี้ถามว่าไอ้มาตราที่ต้องท่องเนี่ยนะครับโหมันเยอะขนาดแบบต้องนั่งท่องทั้งวี่ทั้งวันเลยหรือเปล่านะครับคำตอบคือมาตราที่ต้องเรียนนะครับเยอะแต่มาตราที่ต้องท่องนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ ต้องเข้าใจแบบนี้การเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ใช่วิชาท่องจำนะนี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายมันไม่ได้จำเป็นจะต้องท่องขนาดนั้นเพราะหนึ่งการเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ใช่วิชาท่องจำการเรียนกฎหมายเนี่ย สำคัญเนี่ยผมบอกไม่รู้กี่รอบคือต้องเข้าใจนะครับความเข้าใจเนี่ยสำคัญต่อการเรียนกฎหมายที่สุดคือเข้าใจในหลักการของกฎหมายเข้าใจในบทบัญญัติของกฎหมายเข้าใจในการใช้ บทบัญญัติของกฎหมายนั้นๆกับข้อเท็จจริงนะครับ นี่คือความสำคัญที่สุดของการเรียนกฎหมายนะไม่ได้มีคำว่าท่องจำอะไรอยู่ในนั้นเลยสังเกตไหมนะครับแต่การท่องจำเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะในการที่เราจะเรียนจบกฎหมายได้แค่นั้นเองนะครับแต่สำคัญมันคือความเข้าใจนะกลับกันถ้าเราเข้าใจแต่เราไม่จำนะสุดท้ายเราก็จะจำได้อยู่ดีแหละมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเราอ่านจนเราเข้าใจทั้งหมดอ่ะมันเป็นไปได้หรอที่เราจะจำไม่ได้นึกออกไหมมันจะจำได้อยู่แล้วนะครับมันจะจำได้โดยอัตโนมัติเนาะเพราะฉะนั้นผมอ่ะเคยเห็นนะครับมีคนที่มาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ยเรียนจบกฎหมายมานะครับเรียนจบเนติบัณฑิตอะไรมานะครับไม่เคยท่องตัวบทกฎหมายเลยนะมีนะครับมีนะครับแต่เขาก็ใช้วิธีในการอ่านหนังสือ เรียนกับอาจารย์จนเข้าใจในตัวบทกฎหมายมาตราต่างๆแล้วจำไปได้เองนึกออกไหมแล้วก็ไปตอบข้อสอบกฎหมายในแบบที่ตัวเองเข้าใจนั่นแหละนะครับสุดท้ายเขาก็ เรียนจบสอบผ่านอะไรได้ปกตินะครับนั้นพอเราเข้าใจแล้วเราก็จะจำได้คร่าวๆแล้วเราก็เอาที่เราจำได้คร่าวๆนั่นแหละไปตอบข้อสอบกฎหมายนะครับ ซึ่งในการตอบข้อสอบกฎหมายแน่นอนอาจารย์เขาไม่ได้แบบฟิกอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราต้องเป๊ะตามตัวกฎหมายนะไม่ใช่แค่สาระสำคัญของตัวกฎหมายเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับในการตอบข้อสอบกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกการเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ใช่วิชาท่องจำนะครับมันก็เลยไม่ได้จำเป็นที่จะแบบต้องท่องเยอะขนาดนั้นแต่ถามว่าต้องท่องไหมต้องท่องนะครับแต่ถามว่ามันเยอะขนาดแบบโอ้ยแบบทั้งวี่ทั้งวัน ไม่นะบางคนไม่ท่องจะมีเลย <laughs> นะครับอ่ะต่อมานะครับอย่างที่2ก็คือจำบางส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะกฎหมายแน่นอนมันต้องจำอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไงนะครับมันจำแค่บางส่วนเฉยๆนะครับมาตราในบทอย่างกฎหมายเนี่ยถ้าทุกคนมีประมวลกฎหมายอยู่ใครเรียนนิติศาสตร์อยู่เรียนกฎหมายอยู่เนี่ยต้องมีประมวลกฎหมายอยู่แล้วเปิดประมวลกฎหมายมามาตราเยอะไหม โอ้โหโคตรเยอะเลยแพ่งพาณิชย์มีตั้งกี่มาตราโอ้ 1,700 กว่ามาตราอาญาอีกกี่มาตราไหนจะวิแพ่งวิญาไหนจะพรบอะไรต่างๆนานาอีกที่ต้องเรียนกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ถามว่าไอ้ที่ต้องท่องอ่ะมันเยอะขนาดนั้นไหม นะครับ <laughs> ไม่เลยเอาไม่ใช่แค่ที่ต้องท่องก็ได้เอาที่ต้องเรียนนะครับถามว่าไอ้ 1,700 มาตราของกฎหมายแพ่งเนี่ยที่เราเรียนกันจริงๆอะถึงไหมนะครับไม่ถึงนะครับผมบอกเลยนะครับการเรียนกฎหมายไม่ได้เรียน <laughs> ทั้งหมดใน 1,700 มาตราไม่ใช่ เรียนก็เรียนไม่ถึงแล้วแล้วถามว่าไอ้ที่ต้องท่องอะ ถึงไหมก็ไม่ถึงก็ยิ่งไม่ถึงเข้าไปใหญ่เลยนะเพราะเวลาเราเรียนมาตราอะไรก็ตามเราไม่ได้ จะท่องกันทุกมาตราที่เราเรียนอยู่แล้วนึกออกไหมครับเราก็จะท่องแค่มาตราที่เป็นมาตราสำคัญเป็นมาตราที่เป็นแนวโน้มที่จะนำออกข้อสอบได้นะครับหลักๆนะเด็กนิติจะท่องมาตราเหล่านั้นกันนะซึ่งถามว่าเยอะไหมโอเคแหละถ้าเราลงทะเบียนเรียนเทอมนึงเยอะมากๆมันก็อาจจะเยอะนะแต่ถ้าเราไม่ได้อะไรลงอะไรเยอะขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่มันก็แล้วแต่คนด้วยแหละผมว่านะไอการเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยนะครับ นะแต่โดยสรุปแล้วนะครับการเรียนกฎหมายเนี่ยจำแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเนาะจำแค่ในส่วนที่เป็นมาตราที่สำคัญเท่านั้นนะไม่ใช่หมดทุกมาตรานั่นเองนะครับต่อมานะครับการเรียนกฎหมายเนี่ยสำคัญมันคือการเข้าใจใช้เป็นสุดท้ายจะจำได้เองนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าการจะจำตัวบทกฎหมายได้มันไม่ได้มีแค่การท่องอย่างเดียวนะนึกออกไหมแน่นอนว่าการท่องตัวบทกฎหมายเนี่ยจะทำให้เราจำตัวบทกฎหมายได้แต่คำถามคือถ้าเราไม่ท่องเรามีวิธีอื่นที่ทำให้เราจำตัวบทกฎหมายได้ไหมคำตอบคือมี มีนั่นคืออะไร คือการเข้าใจและการใช้มันเป็น นี่แหละทำให้เราจำได้เองผมจะเล่าตัวอย่างของผมให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ ช่วงแรกๆของการมาเรียนคณะนิติศาสตร์ของผมเนี่ย นะครับผมเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยในช่วงปี1นะครับปี2นะครับผมท่องตัวบทบ้ามากคือท่องเยอะมากนะครับ คือมาตราไหนที่ไม่ได้สำคัญผมยังหยิบมาท่องเลยคือประมาณนั้นเลยนะด้วยความที่แบบผมก็กลัวเรียนไม่จบอะเนาะนะครับผมก็แบบอย่างนั้นแหละโดนครูมาเยอะนะครับก็เก็บมาวางแผนท่องให้หมดนะครับ นะ ผมก็ได้คะแนนที่โอเคในระดับหนึ่ง นะครับโอเคในระดับหนึ่งพูดถึงเกรดนะโอเคในระดับหนึ่งแต่พอมาช่วงปี3ปี4นะตัวบทกฎหมายก็มีให้ท่องเยอะเหมือนเดิมมาแหละนะครับ แต่ผมกลับท่องตัวบทกฎหมายไปน้อยมากๆในช่วงปี3ปี4ผมต้องบอกตามตรงว่าผมท่องมาตราค่อนข้างน้อยในช่วงปี3ปี4เพราะผมเอาเวลาของการท่องมาตราเหล่านั้นอะมาอ่านหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจมาตราแทน แต่มันกลับทำให้คะแนนผมดีขึ้น กลับทำให้การวินิจฉัยผมมันเก่งขึ้นแต่ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้เข้ามาในห้องสอบแล้วเขียนตัวบทกฎหมายได้เป๊ะเท่ากับตอนปี1ปี2ที่ผมบ้าท่องแต่ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในตัวบทกฎหมายนั้นมากขึ้นการวินิจฉัยผมมันคมขึ้น คะแนนในช่วงท้ายผมเลยมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็จะบอกเอาไว้ว่า ถ้าเราเข้าใจแล้วเราใช้เป็นเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้เองถึงแม้ว่าอาจจะไม่เป๊ะ แต่สิ่งที่เราจำได้มันจะเพียงพอต่อการไปตอบข้อสอบและทำข้อสอบนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาอย่างที่4ก็คือสิ่งที่เราต้องท่องจริงๆเนี่ยจริงๆมันมีน้อยกว่าที่คิดนะ นะอะไรบ้างที่เราต้องท่องก็อย่างที่บอก หลักๆก็มีแค่มาตราและมาตราที่ต้องท่องถามว่ามันเยอะขนาดนั้นไหมไม่ใช่ ไม่ได้จำเป็นต้องท่องทุกมาตราท่องมาตราที่สำคัญเราจะรู้มาตราสำคัญได้ไงอ่ะเผื่อใครมาเรียนกฎหมายใครเรียนนิติศาสตร์อยู่ สิ่งที่ทำให้เรารู้มาตราสำคัญได้นะครับมีอยู่2อย่างคือ1นะครับคือการดูจากข้อสอบเก่า ดูจากข้อสอบเก่าข้อสอบเก่าเคยออกมาตราอะไรบ้างนะครับเหล่านั้นแหละคือมาตราสำคัญ นี่คืออย่างแรกคือข้อสอบเก่า อย่างที่2คือคำบรรยายของอาจารย์ เราฟังคำบรรยายของอาจารย์อาจารย์สอนมาตราอะไรบ้างนั่นแหละทุกมาตราที่สอนนะมีโอกาสออกข้อสอบได้หมดถ้าเป็นไม่ได้ก็ท่องให้หมดนะแต่ถ้าท่องหมดไม่ได้ก็มาตราไหนบ้างที่อาจารย์เน้นอาจารย์พูดบ่อยๆยกตัวอย่างเยอะๆโอ้โหข้ามนี้พูดอีกแล้วข้ามหน้าพูดอีกแล้วอะไรเงี้ย นั่นก็คือมาตราสำคัญและมาตราไหนที่อาจารย์บอกว่าจะออกข้อสอบ นะบางทีอาจารย์เขาจะบอกบางทีก็ต้นคาบเลยต้นเทอมเลยอาจจะบอกเลยก็ได้อันนี้นี่มาตราสำคัญนะอันนี้ผมจะสอนตามนี้นะแล้วผมจะออกตามนี้ด้วยอันนี้ก็มี หรืออาจารย์บางท่านบอกช่วงท้ายคาบ เนี่ยมาตรานี้นะผมจะออกมาตราสโคปนี้นะ ให้คุณไปท่องมา นั่นแหละครับ สิ่งที่ทำให้เรารู้ได้ว่ามาตราไหนสำคัญและเด็กนิติก็ต้องท่องตามนั้นนะซึ่งมันไม่ได้เยอะแบบที่หลายคนคิด ผมบอกนี้กันแต่อาจจะในระดับหนึ่ง นึกออกไหมครับในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะแบบที่หลายคนคิดและวิธีที่3ที่ทำให้เรารู้มาตราสำคัญได้คือ หนังสือตัวบทแผนผังมาตราสำคัญนะครับ หนังสือเล่มนี้จริงๆถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมปักตะกร้าของ Shopee ไว้ให้แล้วกันนะครับก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าเนาะก็จะเป็นหนังสือเป็น4เล่มนะครับเป็นแพ่งพาณิชย์อาญาวิแพ่งวิอาญานะครับอันนี้จะเป็นตัวบทแผนผังมาตราสำคัญนะหนังสือชุดนี้ผมก็แนะนำแล้วกันถ้าใครเรียนนิติศาสตร์อยู่สามารถซื้อไปเพื่อดูมาตราสำคัญได้แล้วก็ทำความเข้าใจมาตราในเบื้องต้นได้เพราะว่า หนังสือตรงนี้จะบอกมาตราสำคัญของทุกวิชาแทบทุกวิชาเลยไว้หมดเลยนะครับเราสามารถเอามาตราสำคัญนั้นมาท่องได้นะครับรวมถึงก่อนที่จะท่องเราสามารถไปเปิดดูแผนผังในตัวบทนะที่ในหนังสือเนี่ยเขาจะมีไว้ให้ได้นะครับเพื่อทำความเข้าใจเบื้องต้นได้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวบทแผนผังมาตราสำคัญนะครับเข้าไปดูได้ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็นี่จะเป็น3วิธีที่ทำให้เรารู้มาตราสำคัญได้และนี่แหละคือมาตราที่เด็กนิติต้องท่องกันซึ่งมันไม่ได้เยอะอย่างที่หลายคนคิดนั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับก็ตอบคำถามเรียบร้อยนะว่าเรียนกฎหมายต้องท่องเยอะจริงไหมนะครับสั้นๆคือ ไม่ได้ต้องท่องอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ถามว่าต้องท่องบ้างไหมอาจจะมีต้องท่องบ้างนะคือความสำคัญของการเรียนกฎหมายคือมันจำได้ไหมล่ะ นะครับเราอาจจะจำจากการท่องก็ได้หรือเราอาจจะจำจากความเข้าใจก็ได้มันแล้วแต่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ไปบังคับเราว่ามันต้องท่องเท่านั้นต้องท่องเยอะมากๆเท่านั้น ไม่ใช่นะครับผมพูดในฐานะคนที่เรียนจบ คณะนิติศาสตร์มาได้เกียรตินิยมลำหนึ่งผมกล้าพูดแบบนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์นะครับจากพอดแคสต์ episode นี้เนาะก็สุดท้ายนะครับฝากสินค้าทั้งหมดด้วยนะครับของ Tiger Rabbit Law นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะปักสินค้าของ Shopee ไว้ให้นะครับก็สามารถดูได้นะทั้งหมดก็จะมีหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมลำหนึ่งเอาไว้ใช้ในการเซตระบบการเรียนอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของผมที่ใส่ไว้ในหนังสือหมดเลยนะครับจะเป็นคอร์สออนไลน์ในหนังสือด้วยนะหนังสือนี้จะมีคอร์สออนไลน์อยู่ในนั้นด้วยนะมีกลุ่มให้ปรึกษาการเรียนด้วยนะครับแล้วก็ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะไฟล์ PDF อย่างเดียวนะครับซื้อไปเอาไปใช้ในการบันทึกการเรียนได้นะครับแล้วก็พวกคอร์สติวกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ก็เข้าไปดูได้ว่ามีวิชาอะไรแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวผมปักไว้ให้ทั้งหมดวิชาที่มีอยู่นะครับก็เข้าไปดูได้เนาะแล้วก็ถ้าสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อใน Line แอดก็ได้นะครับคอร์สติวกฎหมายก็จะเป็นคอร์สติวตลอดชีพเน้นความเข้าใจนะครับมีกฎหมายอัปเดตแก้ไขในอนาคตผมก็จะอัปเดตเพิ่มมาให้ด้วยไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้มีเอกสารประกอบการเรียนให้นะครับเข้าไปดูได้นะครับว่ามีคอร์สอะไรแล้วบ้างนะถ้าอยากสั่งซื้อแล้วเข้าเรียนทันทีแนะนำให้สั่งซื้อใน Line แอดนะครับดูได้ในใต้ description นะครับแต่ถ้าจะสั่งในตะกร้า Shopee ที่ผมปักไว้ให้หรือว่าดูในตะกร้า TikTok นะในใต้ description อะไรเงี้ยนะครับก็ทุกคนก็ต้องรอเอกสารไปส่งที่บ้านก่อนแล้วทำตามขั้นตอนเอกสารนั้นเพื่อเข้าเรียนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดของ Tiger Rabbit Law นะครับฝากเอาไว้นะเพราะว่าทุกชิ้นออกแบบมาให้กับเด็กนิติจริงๆนะครับเพราะผมอยากให้การเรียนกฎหมายเนี่ยของทุกคนเนี่ยมันง่ายขึ้นจริงๆนะครับจากประสบการณ์ของผมนะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ